อ่ะตรงไหนอ่ะ นี่บอก นี่บอก ต้องเซะออก
อืม
เซะออกก่อนเสือ โยนอันนี้หมดเจิงเจิงอย่างนะนะ
เอ้าทำไมกล้องเราเปรี้ยว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะอย่างน้อย สี่นาทีนะฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม
ถูกไหมอ่ะ ถูกไหมอ่ะช่างดูที่ถูกไหม
เลาะขอบนี้ด้วย
อ๋อ
มาแอบแบบนี้
อ๋อแอบขอบไปเลย
อ๋อแอบขอบเลย
อ๋อจะได้แข็งแรง
จะได้แข็งเวลารถเหยียบมันจะแทก ใช้ควงอีพุไปไหนวะตัวนึง ไม่หายไปวะตัวนึง ก็เดินหาไม่เจอ ควงแบนอีพุ
สีบายให้ไปอยู่
No.
ปุ๊กระดำ ปุ๊สีบายให้
เจ้าขุดอะพวกเจ้าเห็นไหม
ยัง
อืม
ควงแบนอะ
No.
อ๋อ โอ
อืม้
ยถ้าถมก็คงจะรู้หรอก
ไม่มีถมดูดีแล้ว
ดูดีแล้วไม่มีถ้ามีก็ต้องเอาออก
แรงจะถมยังไม่มีจะเอาที่ไหนไปถมเอไข่ควง ฮะ นี่ไงห้อยอยู่เนี่ย
นี่ก็ถม
อ่ะนะคะ เราก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ จะไปถึงนู่นหลังร้านเลยนะคะ
ต่อนี่ก่อนต่อใกล้ๆนี่ก่อน เขาไม่เห็นว่ะ
ก็
ตายแล้วเอามาใช้ของแกวันเดียวนึงหายแล้ว อย่าเอาลงน้ำอย่าเอาลงน้ำโอ้ย
โอ้ยลืมลืมลืม ลืม
ใหญ่นี่
ยายอะไร
อยู่ดีๆก็หาเรื่องให้ค่อยว่าให้นะ
ยายอะไร
โอ้ มันมีผ้าเช็ดอยู่ ก็แย่ลงไปทำ
อ้าวนี่นี่นี่ นี่ เออสลับ
หายแล้ว ใครมาเอาไข่ควงจะไปแล้ว
ไม่ใช่แกเอาไปเก็บหรอเปล่า
ใช้อยู่คนเดียว มันเห็นอันเดียวนั่น ถุงมันขาดอยู่แล้วนี่ หล่นมาเลย เอาป้ายเสียมเลยพี่แอน ไข่ควงโหตกไปใส่โห ไข่ควงแบนเจ้า มันตกหล่นบ่ใส่ถุงมาเห็นตัวเดียว
เออ
นะผมก็หาสามรอบเลยนี่
มาให้หยัง
โอ้ย
นี่เราได้สองอันนี่
ครับผม
ไปเอาคนวางขา มีอันหนึ่ง
วางขาประมาเลยบ่วางขาประมาบ่
มากำลังมา เฮ็ดหยังคนว่า
อ้าวเหตุงาน
อืม
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังคนว่า
กับว่าถ่ายคลิปแล่นหูหลูบมาได้หัน
มาแล้วกำลังสิมา
โอ้สร้างกล้าเว้าเนาะเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า
อุ้ยโทษ
เอาก็เขาถามหาเหตุผลก่อนไง
กระจันก็บ่ต้องมานอนเสียกแบนอยู่เฮือนน่ะล่ะ อืม บอกลาสนิโพนอนทับหัวแบนอยู่เฮือนล่ะไม่ต้องออกมา
เฮ็ดหยังกินข้าวก่อน บอกกินละสิแล้วห้านาทีก็แล้วแล้ว
อืม
ว่ายน้ำแต่มันก็เรียบร้อย
เฮ็ดหยังกันนี้ต้องถามเนาะ อ้าวไปบ่ได้แต่ค่ากล้องแล้วบัด
ครับ
ดันออกซะบ่กล้องนี่ฮะ
เอ๊ะ
หลายซะ เกะกะแต่ละกล้องโอ้โห
รถเกียรบ่เจ็บ
สร้างภาพไง อืมสร้างก็สร้างโพด ไปเฮาบ่เป็น เฮ็ดหยัง เดี๋ยวคอยกินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวออกไปเด้อ ยังละปาย คำบอกเพิ่นคอยยังละปาย กูละบ่ายสามหมดละมาบัดนี้ไปหับตองก่อนเด้อ เดี๋ยวไปรับน้องตองกันนะ
โอเค
สุดเท่านั้น พี่แอนบอกถ้าให้พี่แอนเอาพี่แอนบอกโอ้ไม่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 พี่แอนส่ายหัวเลย คนพันเนี้ย
ทำไมพูดถูก
โอ้ยขี้เกียจตัวเป็นขนไงค่อยค่อยก็ไปเอาผู้หญิงค่อยเป็นผู้หญิงค่อยก็ไม่เอา ขยันเหมือนเสือเหมือนพ่อฟื้นพอเอาอยู่ รู้จักหน้าที่อยู่
เอาแล้วโดนเผาแล้วครับพี่น้อง
นั่นบอกอีโพ ขยันคือไอ้ปูน่ะเป็นเอาอยู่เป็นเมียก็ได้ เออก็ใครก็เฮ็ดบ่เฮ็ดคนบ่เฮ็ดอยู่
ไปสร้างภาพที่ซื้อได้
โอ้ยก็บ่ได้สร้างภาพคือบ่เฮ็ดแม่นความซั่นน่ะนะ โอ้ที่แต่ละมื้อทุกเช้าน่ะคือสร้างภาพบ่ได้นะ
จ้ะ
อืมสร้างให้มันตลอดรอดฝั่งเด้อ
เอาก็สร้างภาพในสิ่งที่ดีไงช่าง
อืมนั่นแหละ สร้างให้มันตลอดนะ ก็ดีกว่าไอ้มืด กายฮอดแข็งแล้วอีโพนะ มึงอย่าย่องกูหลายกู ยาอยากแข็งแล้วละแล้ววะ เปิดน้ำใช่ก็ได้อีพวก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตอนเนี่ยเปิดน้ำมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปรุงเดี๋ยวปรุงน้ำมาใจเย็น ใจเย็นใจเย็นพักเพิ่มไว้ก่อน หายใจถิ่มซะก่อน หายใจถิ่มก่อนแป๊บนึงใช้น้ำ เดี๋ยวแข็ง พี่แอนวันนั้นเราก็จะสวดมนต์ไม่ได้สวดมนต์เลยพี่
นะนะคลิปนี้ก็ยาวหน่อยเนาะ
เออก็ยังว่าอยู่
พี่ก็ไม่ออกมาเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากติดตามฝากกดคลิปหนึ่ง
อ้าวก็เห็นว่า
เข้าบ้านแล้วก็
ย้อนหลัง
อยู่ว่า
หาย
ขอบคุณ
ลุงน่ะอยู่บน
เว็บ
โฆษณาเป็นกำลังใจด้วยนะ
รถหลังคาปูน
เข้าบ้านก็หายแวบเลยนิสัย
นะสวัสดีครับ
อ้าวก็เข้าบ้านแล้วออกมาเผลอ เข้าบ้านก็ไปเฮ็ดงานบ้านเท่าหนอ
ทำอะไรผัวก็ไม่มี
อ้าวก็ล้างถ้วยล้างจานทำความสะอาด
ช่วยอะไรลูกก็ไปกินของนู่นเซเว่นนู่น
ไหน
โอ้
โอ้มันก็มี
ยเด็กทันสมัยกินมาม่าจะไปล้างถ้วยอะไรมาม่าครับ
เออมี
เออาก็ล้างถ้วยล้างชามโอ้โห
อ้าวก็ทำความสะอาดล้างห้องนงห้องน้ำ
ล้างขี้เป็ดอะไรทุกวัน ขี้ก็ไม่ได้ขี้ขี้ก็มาขี้สาธารณะนี่
ไอ้ขี้สลัมยังไม่เคยมาเลย
โอ้โถสาบานว่าไม่เคยขี้ไม่เคยเยี่ยวใส่อ่ะ
ไม่พูดถึงว่าตอนตอนเย็น
แหม พูดถูกไหมล่ะเขาบอกว่า
ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นนะอยู่ตอนเย็นไม่ได้มา
ขี้สาธารณะก็มี อ่ะตรงนี้มันสูงไงขุดขุดลงนิดนึงแล้วจะฝังได้
อ้าวคนเราทำความสะอาดก็ต้องทำความสะอาดทุกวัน
เอาเสียมปาล์มมาซ่อนกับพี่แอน ไว้เปิดน้ำ
ตรงนี้หน่อยนึง
ถอยหลังถอยหลังตรงนี้มันเนิน
โอ้ยกสักหน่อย
มันเนินใช่ไหมงั้น
เอายกสักหน่อย
นี่ไงที่มันแตกเพราะว่ามันเนิน
งั้นยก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 
ยกหน่อยเดียว
ยก
มันเป็นเนินแล้วมันก็เลยแตกไง มันสูง
นี่ยังถือก็บอก
เหลี่ยมมันพอดีไม่พ่อ
โอ้มันบ่ถึงอันนี้ ปล่อยมารถ
มาแล้ว
นี่ยัง
อ่ะพอพอขูดไปขูดขูด จกขึ้นนะ
จักในจกจักได้ได้ขุด เอา
ได้ปะ
โอ้ยเห็นผม
โอเค
โอ้ยอย่ากระดกกระเดียก
อันนี้ถมเลยนะพ่อเนาะ
ผมเลย
โอ้โหเร็วมากเลยพี่น้อง
อืม
เออพอดีแหละ ลุงวางมาเราเสร็จภารกิจ <laughs> ใช่ไหมพ่อ
ลงไว้มันอยู่
อ๋อ
ลงไว้มันมองแข็งๆอืม
อ๋อจงจงไว้ให้เหรอ อ๋อคือพ่อคือฉลาดเถอะ ใช่พ่อ
ตรงนั้นมันแข็งเอาไว้ให้มัน
อ่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี โอ้ ของหวานจริง